วันนี้นัดที่แปดใครอยู่ใครไประหว่างสอเสือสองตัวนี้
ดูกันต่อยกที่สองครับ ไม่มีอันสี่อันห้าครับมวยโตโยต้ามาราธอน ดูครับแตกหักครับข้อสำคัญอีกสามแสนบาทคุณสุทธิพงศ์
ครับแหมและจากลูกเกมครับจากการวิเคราะห์นี่ต้นๆครับแสนชัยไปก่อนอย่างแน่นอนครับแหมแต่ว่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าเจอทั้งใหญ่ทั้งยาวและหนักๆมาจากสิงห์ดำโอ้โห
เอาละครับ
การทำลายจังหวะคู่ต่อสู้แสนชัยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่านี่เป็น นักสู้ มวยไทยขั้นเทพนะครับ
ใครจะเป็นแชมป์สนามนี้นะครับเพื่อรอไปแตกหักสนามสุดท้ายสนามที่ห้า จากพิษณุโลกมาสุราษฎร์เที่ยวหน้าเราไปเจอกันที่จังหวัดชลบุรีครับ
ครับโอ้โหโอ้โหในวันนี้ครับต้องขอบคุณทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับโดยคุณอดิเรกศรีประทับและดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์
อย่าลืมว่าแสนชัยนั้นเล็กกว่าเยอะนะครับ ฟัดไปฟัดมาเรี่ยวแรงต้องคงเส้นคงวาด้วยสิงห์ดำนั้นได้พักมากกว่าครับคุณชัยทัศน์
ครับแสนชัยนั้นผ่านการชกมาแล้วหกยกนะครับถ้ารวมถึงตรงนี้เป็นแปดยกแล้วในขณะที่สิงห์ดำนั้นผ่านการชกมาเพียงสามยกและนี่เป็นยกที่ห้า
เอาละครับติดตามนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยรอบโตโยต้ามาราธอน มนต์เสน่ห์ของมวยไทยครับบีบเกมให้กระชับขึ้นต้นตำรับแท้จริงต้องยกให้เสี่ยเนาครับ ลากไปเสียบโอ้โหแสนชัยยังร้ายกาจอยู่ครับพิษสงของเขา
จำนวนยกนั้นผิดกันสามยกนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าการใช้กำลังที่ผ่านพ้นไปแล้ว เป็นยกที่แปดของแสนชัย
เอา
เป็นยกที่ห้าของสิงห์ดำ
ครับสิงห์ดำทั้งหมัดทั้งเข่าครับเทเข้าไปเคาะเข้าไปเสียงเฮมาแล้วคุณสุริพงษ์เฮ
มาถึงตรงนี้ครับในความรู้สึกครับผลแพ้ชนะนี่ออกได้ทั้งสองฝั่งครับเพราะฉะนั้นยังมีลุ้นตลอดเวลาโอ้โหเข่าดอกนี้สวยครับสำหรับสิงห์ดำ
เงินรางวัลสามแสนแชมป์สนามที่สองใครได้ครับ
เอาครับโคตรมวยมหาสารคามอย่างไรครับเจอหลักสูตรจู่โจมของสิงห์ดำเข้าไปแทงแทงแล้วแทงแทงทิ้งแทง
ยกที่แปดของแสนชัยแต่เป็นยกที่ห้าของสิงห์ดำครับ
ถือว่าถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับ เอาละครับนิ่งไม่ได้ครับแสนชัยเริ่มจะไม่ลงแล้วครับคุณพงษ์
มันบ่งบอกอะไรเป็นในๆหรือเปล่าครับ แต่ว่าที่แน่นอนครับ สำหรับผู้ชนะในคู่นี้ครับโอ้โห
เอาละครับยุ่งนะครับสถิตินี้ไว้ทำลายครับ
ใครเป็นแชมป์ครับเดี๋ยวตามกันต่อ
Betflix ทู เค เบ็ดฟริกซ์ ทู เค
ลุ้นกันต่อนะครับแชมป์สนามที่สองจะไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามหรือว่าบุรีรัมย์โอ้โดนก้านคอครับแสนชัยเอาละครับโดนก้านคอครับจัดหนักแล้วครับคุณนายทัศน์
ชิงกันยกนี้ครับ แชมป์สนามสองพร้อมเงินรางวัลสามแสน
พละกำลังหัวใจปฏิภาณไหวพริบมันสมอง นี่ครับใครบอกว่านักมวยใช้กำลังอย่างเดียวไม่แน่ใช่แล้วครับคุณนายทัศน์
โอ้ยไม่ลงแหมก็พยายามจะประคองนะครับ
โอ้โห ใส่
ทั้งทั้งไหวพริบ
ใส่กันไฟแลบเลยครับ
ทั้งปฏิภาณนะครับมีเท่าไหร่ต้องใช้ให้หมด
วัดดวงแล้วครับอย่างนี้จะใครจะเป็นหมู่หรือใครจะเป็นจ่าเอาครับ จากท่านรองจะเป็นผู้กำกับหรือเปล่าแข้งขวาทีหนึ่งสิงห์ดำ
อ้าว ซ้ายกับขวาครับชิงกันเตะ
น่าจะตู้แตกแล้วครับคู่นี้น่าจะตู้แตกแล้วครับ ใครดีใครอยู่ครับซ้ายกับขวา
ต้องดูครับมาไม่แน่นะครับการแพ้ชนะกันนี่อาจจะดูกันที่แข้งสุดท้ายเลยทีเดียวสำหรับ
บีบหัวใจกรรมการด้านล่างด้วยครับคุณสุทธิพงศ์
เอาเลยครับ โอ้โห กลายเป็นดูยากแล้วครับ
นี่ครับมนต์เสน่ห์อยู่ตรงนี้แล้ว
ยก
ร่างกายความแข็งแกร่งต้องเหนียวจริงๆคุณนายทัศน์
ยกที่เก้าของแสนชัย แต่ไม่ใช่ยกเก้าของสิงห์ดำ
โอ้โห ต้อง ต้องชื่นชมทีมงานครับใครเป็นประกบคู่มวยครับ
โอ้โหแม่นี่ครับมวยไทยมาราธอนต้นตำรับโดยโตโยต้าและซีพี มันมันอย่างนี้นี่เองครับ
นี่ครับสามยกย่นย่อเป็นต้นฉบับเลยนะครับในยุคแรกๆเสียแนวนั้นจัดบัวขาวครับที่สนามมวยลุมพินีและก็โด่งดังมาถึงขนาดนี้
แสนชัยต้องกลับมาเป็นฝ่ายไล่แล้วนะครับอ้าว แม่เอาตัวรอดไปได้ครับ นี่คือไหวพริบปฏิภาณของยอดมวยชั้นครูครับ
เอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับแสนชัยขณะที่สิงห์ดำนั้นพละกำลังยังคงเส้นคงวาครับ แม่บุรีรัมย์นั้นถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีนักมวยเยอะครับคุณสุทธิพงศ์
ครับแต่น่าคิดครับว่าสถิตินี่เก้าแสนชัยจะเป็นหกสองหรือว่าสิงห์ดำจะตีตื้นมาเป็นห้าสาม
จบแล้วครับ จบแล้วครับ ใครคือแชมป์มาราธอนสนามที่สองครับระหว่างแสนชัยกับสิงห์ดำ
กรรมการอารันนุกลาง ให้สิงห์ดำ ยี่สิบเก้า แสนชัย ยี่สิบแปด The winner สิงห์ดำเชียร์ปูแก้วครับ นี่คือแชมป์ประจำสนามที่สองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในโอกาสต่อไปครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคุณ